เด็กก็สามารถรู้คำศัพท์ตั้งแต่ 50 คำถึง 300 คำเนาะหรือว่าบางรายที่มีพัฒนาการที่แบบเร็วอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ในส่วนที่2นะคะพัฒนาการทางสติปัญญาเนาะและภาษาเนาะเด็กทำอะไรได้บ้าง เนาะเด็กสามารถสื่อสารได้นะคะเช่นเวลาเด็กแบบ กระหายน้ำเขาก็จะบอกว่าหิวน้ำอยากเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าพูดเป็นคำสั้นๆเป็นวลีได้ใช้คำนามได้นะคะ 2-3 คำหรือเป็นประโยคเช่นแบบร้องเพลงอาบน้ำกินนมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพูดคำซ้ำนะคะตามบทสนทนาได้เนาะแล้วก็คือสามารถฟังคำสั่งนะคะที่ซับซ้อนกว่าเดิมได้เช่นไปใส่บอลใส่รองเท้าถอดรองเท้าแล้วเก็บในตู้อย่างเงี้ยค่ะเป็นคำสั่งที่ซับซ้อนต่อเนื่องได้เนาะแล้วเด็กก็สามารถรู้คำศัพท์ตั้งแต่ 50 คำถึง 300 คำเนาะหรือว่าบางรายที่มีพัฒนาการที่แบบเร็วอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะแล้วก็รับรู้นะคะสิ่งต่างๆมากขึ้นนะคะแล้วก็เด็กวัยนี้ค่ะเราจะต้องดูว่าเด็กถนัดซ้ายหรือขวาเนาะแต่ถ้าเด็กอะค่ะใช้ด้านไหนนะคะมากกว่าเราก็จะให้เด็กอะค่ะเนาะใช้ในด้านนั้นนะคะอย่างเช่นกรณีเด็กถนัด เด็กในวัยนี้ใช้ทั้งซ้ายและขวาซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะใช้ทางด้านไหนนะ เราอาจจะเริ่มจากขวาแต่ถ้าเด็กอีกกลุ่มนึงเขาใช้ balance กันเลยทั้งซ้ายและขวาเราก็อาจจะฝึกจากด้านขวาก่อนเพื่อให้เด็กเรียนรู้ว่าเด็กจะต้องเริ่มใช้ด้านขวาก่อนนะคะเนาะแล้วก็เด็กสามารถเริ่มแยกแยะสีต่างๆได้เขียวเหลืองแดงน้ำเงินอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พูดรูปภาพแยกรูปภาพได้นะคะอย่างเช่นเป็นหมวดสัตว์หมาแมวสุนัขวัวช้างอย่างเงี้ยค่ะได้เนาะแล้วก็จดจำชื่อสิ่งต่างๆที่คุ้นเคยเนาะแล้วก็ระบุอวัยวะนะคะได้มากกว่า 7 อย่างนะคะจากบนใบหน้าครั้งที่แล้ว EP ที่แล้วก็คือ เป็นอวัยวะบนใบหน้านะคะพอ EP เนี้ย EP ที่2 2 ขวบก็จะเป็นเริ่มจากแขนมือขาเท้านะคะประมาณนี้เนาะ